วันนี้เรามาเล่นทุนน้อยกับ ยี่สิบ บาทกันค่ะ วันนี้เราจะปั้นไปเท่าไหร่มารอดูกันนะคะ ลุยกันเลยละกันค่ะสำหรับไม้แรก ไหลปิงปองเลยละกัน ไม้นี้จัดไปที่น้ำเงินค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
Don't you want me like I want you?
มาถึงก็เจอเขาไพ่ปิงปองงามเลยค่ะ ไม้นี่เราไหลปิงปองต่อเลยละกันค่ะ ไปที่แดงค่ะ จัดแดงไป สี่สิบ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
ไม้นี้ไปน้ำเงินก่อนเลยค่ะ ออินได้เลยนะคะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
Don't you want me like I want you, baby?
ไม้นี้จัดไปที่แดงค่ะ ลงเบาก่อนนะคะ สี่สิบ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับตับตับ
ไหลกันต่อค่ะ ปงปองต่อเลย ไม้นี้ไปกันที่น้ำเงิน เบิ้ลกำไรสัก หกสิบ บาท เมื่อกี้เล่น สี่สิบ ไปแล้วค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ
ไหลดีมากเลยค่ะ ไหลต่อเลย ไปแดงค่ะเบิ้ลกำไรเหมือนเดิม แปดสิบ จัดไปค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้ใจ
ไม้นี้เล่นแดงเหมือนเดิมค่ะ ไหลปิงปองกันต่อไปแดงค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
Don't you want me like I want you?
ของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ